จริงไงครับ เสร็จละ ทีมงานกำลังไล่ปลายับเข้ามาในแกนนี่ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นวลจันทร์ใส่นี่ลายนะครับผม ผมว่านวลจันทร์ครับยีสกครับผมหางแดงๆนี่เป็นยีสกนะครับ เบิ่งครับด่างนี้ครับ สอดบอกของพี่หัวของพี่ตู่สอดบอกยันเนี่ย
ปลาเสาปลาเสา เสาไง
เบิ่งครับโอ้ยโดดข้างหลังละตัวนึง
ปลาเสาไงปลาเสาไงบ่แม่นว่าจอดตัว
เอาบนนวลจันทร์ใหญ่บ่
บอนปลาเสาไง
ปลาเสา วิ่งไหนเนาะปลาเสา
ไง
โอ้ยปลาโดดต่ำหมดคนมาเนี่ย ยกครับโอ้ยออกบ่ทัน
ห้องลงขึ้นข้างหลังแบบนี้
โอ้ยมันกินสลาย ไปหาตัวหน่อยเมื่อ
เขาอยู่ไปปลาตะเพียนครับ ไปเวทแล้วปลาเนี่ย
อุ้ยมันเป็นปลาเสามันปลานอกจอ
ติดปลาเสาใหญ่บ่
หุ่นไล่เข้ามาไม่หุ่นยางมาโตนั่นน่ะ
ผมอยู่มันออกเบิดสิออกเบิดแล้วทางนี้ ไปเบิดละ
อุ้ยปลาเนี่ย
โอ้ยโดดออกไปแล้วเอาเตะน้ำมา
ยกยกค่อยยก
เขาว่าโอ้ยไปปลานิดหน่อยไหม นะหนังหลังกับคักครับโอ้ยลูกปลาพันปลามาเลย ลูกปลานินครับ เอาเมืองด่างพี่ตูนะ ปลาซุปเต็มสะดุ้งอยู่คุณ หัวซับสะดุ้งหอยแอมยางอยู่บนครับ
มันเอาเวลาได้เรียนออกมาวะ นี่นี่มันแม่งอยู่นี่ ทางเลยโดยเขาบ่
เบิ่งรถครับปลานินครับ ปลานินใส่นี่ไปตากแห้งเลยครับ
ตัวแย่งขาดเลย
ปลาเบิ่งดังหลังครับของพี่ดิดคุณ
เสาไงมันนอกจอ
บ่เขามีตุ๊ตู
ปลานินหน่อยหัวสุบสะดุ้งเต็มอยู่คุณนะ
รวยๆอยู่พุ่นน่ะมันบ่เข้า
มันยีเข่าของพี่หุ่นแล้วนะบางนั้นพ่อค้าสะดุ้งอวยวับเลย
ถ้าเขาของพี่เนี่ยเดี๋ยวมันขาดไปยังวะ ขาดไปเลย
เสาไง ตามล่าปลาเสาไงมาเนี่ย มันตะน้อยไล่คู่บอยอยู่บ่
น้ำตื้นเพิ่นแห้งอยู่เด้
ประเดี๋ยวอะไรยังก่อน
เพียง ผู้ทางรถมาละ
รถบ่
เออ
ไปยังเรียนอยู่บ่
นี่บ่หุ่น
คันบ่ฮู้จักกะถือถุงมาเบิดถุงโลด มีสามด่างนี่ได้บ่อยู่หั่น
โลดอยู่ปะตะเพียนตัวนี้
นี่
ยังอยู่ปลายปลายอยู่ป่าตะเพียนไปยัง
แต่เพี้ยนเนี่ยไปนิดหน่อย
ไปอีโซหลายหลายบ่เห็นจักตัว ไปเหมือนกัน
เลือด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 
นี่นะโอ้ยปลานิลครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ แต่มาถือเทื่อหลายนะครับ
กระด้งกับนี่กับเคียงมันบอกว่าเมื่อยอีกแล้วมันว่า
<laughs>
ทำงานอีกแล้วมันว่า
เขียงเมื่อยแล้วมั้ยก็มีด
ตู้ทั้งหลังจ้ะตู้เห็นบ่นี่นี่นี่
โอ้ยหนาเขาพิจิตรนะ ยี่สกเข่าสองมันเนาะ
กันคือหมาเถอะคือหมาเถอะ
โอ้ยเห็นแน่ๆน้องไหนก็บ่เห็นมันมีจึ๊กเสือ
น้องนั่นก็บ่เห็นหยังนะ
เอาแม่ตัวเข้าแล้ว
เขาวะ โอ้ยเขาอีหลี เอายี่สกไง โอ้ยกระบอก ก็เป็นปีนออกข้างนี้ครับ เนาะฝ่าตักเอาครับ บ่เป็นปลาเสานะครับผมปลาเสาตัวนั้นยังบ่พอนะครับ ตัวนี้เติบได้ตัวน้อย เรียบร้อยครับ เอาตั้งทับแล้วบาดเหนียว เอาอยู่ปะสะดุ้งตั้งทับแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเห็นปะ
ยกแม่เขาแล้ว
บางยาตั้งสะดุ้งทับนะครับปลาเสาใหญ่บางยานี่ โอ้ยปลาเขา ใส่น้อยมาเนี่ย เอาอยู่ข้างหน้าปุ่นเอา ครับบ่บาดเหนียวตะน้อยเขาตั้งแล้วครับ อุ้ยอยู่นอกสะดุ้งครับอยู่นอกสะดุ้งเอาโอ้ประท่าน พี่ตูตั้งแม่